ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
ชื่นชมวัฒนธรรม ดื่มด่ำกับประเพณีญี่ปุ่น ชุด วันสำคัญในรอบปี สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่น ชื่นชมวัฒนธรรม ดื่มด่ำกับประเพณีญี่ปุ่น ชุด วันสำคัญในรอบปี ดิฉัน ปานเสก อาทรธุระสุข
สวัสดีครับこんにちは、増田です。
วันนี้เราจะมาพูดถึงชีวิตของชาวญี่ปุ่นในวันปีใหม่ คือวันที่1มกราคมว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ตามธรรมเนียม ชาวญี่ปุ่นนิยมไปไหว้ศาลเจ้าแบบชินโต หรือวัดทางพุทธศาสนาในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อขอพรจากเทพเจ้า เพราะเชื่อว่าจะได้แต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขตลอดปี การไปศาลเจ้าหรือวัดเป็นครั้งแรกของปีเรียกว่า ฮัตสึโมเดะ บางคนจะไปตั้งแต่เที่ยงคืน เพื่อต้อนรับปีใหม่ที่ศาลเจ้าหรือวัดเลยนะคะ สำหรับผู้หญิงมักจะใส่กิโมโนสวยสดใสไปนมัสการ ดังนั้นในวันนี้จะได้เห็นกิโมโนสวยๆหลากสีเพลินตาเลยค่ะ เมื่อไปถึงศาลเจ้าหรือวัดแล้วก็จะไปสวดมนต์ โยนเหรียญเงินลงในกล่องรับบริจาค จับเชือกแกว่งระฆังที่ห้อยลงมาจากเพดาน ปรบมือ2ครั้ง พนมมือไหว้ขอพร จากนั้นไปเสี่ยงเซียมซี หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า โอมิคุจิ เพื่อทำนายโชคชะตา ถ้าใบเซียมซีทำนายไม่ดี ก็จะนำไปผูกกับกิ่งไม้ในวัด บางคนก็จะซื้อเครื่องราง หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า โอมาโมริ กลับไปด้วย กิจกรรมของชาวญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งคือ การส่งบัตรอวยพรให้กันและกัน บัตรอวยพรปีใหม่ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า เนงกาโจ ถ้าเป็นไปรษณียบัตรเรียกว่า เนงกาฮางาคิ จะจัดส่งให้กับญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ครู อาจารย์ เพื่อน คนที่รู้จัก และให้การดูแลช่วยเหลือเราในปีที่ผ่านมา จะต้องมีการเตรียมตั้งแต่ก่อนปีใหม่ เพื่อส่งทางไปรษณีย์ก่อนวันที่ทางไปรษณีย์กำหนด ทางไปรษณีย์จะได้จัดรวบรวมส่งให้ผู้รับถึงในตอนเช้าของวันที่1มกราคม หลังจากได้รับไปรษณียบัตรแล้ว คนในครอบครัวก็มักจะมานั่งอ่านกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่นๆในปีที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นกิจกรรมสบายๆในช่วงหยุดปีใหม่ สำหรับไปรษณียบัตรของไปรษณีย์นั้น จะมีเลขเป็นรูปแบบของสลากไว้จับรางวัลในช่วงปีใหม่ ดังนั้นหากถูกรางวัล ผู้ส่งถือว่าเป็นผู้นำโชคมาให้ผู้รับไปรษณียบัตรใบนั้นด้วยค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ก่อนฟังบทสนทนาเรื่องวันขึ้นปีใหม่ หรือโอโชงัตสึเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ
明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。
สวัสดีปีใหม่
神社、神社。
ศาลเจ้า
始まり、始まり。
เริ่มต้น
特に、特に。
โดยเฉพาะ
元日、元日。
วันที่1มกราคม
呼ぶ、呼ぶ。
มาจากคำเต็มว่า
呼びます。
เรียก
意味、意味。
ความหมาย
朝、朝。
ตอนเช้า
元旦、元旦。
ตอนเช้าของวันที่1มกราคม
祈願する、祈願する。
มาจากคำเต็มว่า
祈願します。
อธิษฐาน
大体、大体。
ส่วนใหญ่
まず、まず。
ก่อน
拝殿、
ที่นี่
拝殿。
หน้าวิหาร
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ
拝礼する、拝礼する。
มาจากคำเต็มว่า
拝礼します。
ไหว้
お守り、お守り。
เครื่องราง
おみくじ、おみくじ。
เซียมซี
運勢、運勢。
โชคชะตา
占う、占う。
มาจากคำเต็มว่า
占います。
ทำนาย
年が明ける、年が明ける。
มาจากคำเต็มว่า
年が明けます。
ปีใหม่
参拝する、参拝する。
สักการะ
初詣、初詣。
การไปสักการะที่ศาลเจ้าครั้งแรกในวันขึ้นปีใหม่
深夜、深夜。
กลางดึก ฟังบทสนทนาที่1เรื่องวันขึ้นปีใหม่ หรือโอโชงัตสึกันเลยนะคะ นารีกับฮิโรนัดกันไปศาลเจ้าในวันที่1มกราคม 明けましておめでとうございます。สวัสดีปีใหม่ค่ะ
明けましておめでとうございます。
สวัสดีปีใหม่人が多いですね。みんな私たちと同じように神社へ行くんですか？คนเยอะเลยนะคะ ทุกคนไปศาลเจ้าเหมือนเราหรือเปล่าคะ
そうですよ。1月1日は1年の始まりの日ですからね。お正月の中で特に1月1日を元日と呼びます。始まりの日という意味ですね。元日の朝のことを元旦と呼びます。
ใช่แล้วครับ วันที่1มกราคม เป็นวันเริ่มต้นของปีในช่วงปีใหม่ จะเรียกวันที่1มกราคมว่าการจิตสึหมายความว่าวันเริ่มต้น ส่วนตอนเช้าของการจิตสึเรียกว่าการตัน จินจะเดะนาริโอสุรุนเดสกะ ไปทำอะไรที่ศาลเจ้าคะ
今年一年がいい年になるよう祈願します。だいたいまず拝殿へ行って拝礼して、その後お守りを買ったり、おみくじで今年一年の運勢を占ったりします。
อธิษฐานให้ปีนี้ทั้งปีเป็นปีที่ดี ส่วนใหญ่จะไปที่หน้าวิหารก่อนแล้วไหว้ จากนั้นซื้อเครื่องรางบ้าง เสี่ยงทายคำทำนายโชคชะตาของปีนี้ด้วยเซียมซี年が明けてから初めて神社に参拝することを初詣と言うんですよね。การไปสักการะที่ศาลเจ้าครั้งแรกในวันขึ้นปีใหม่ เรียกว่าฮัตสึโมเดะใช่ไหมคะ
そうですね。ナリーさんよく知っていますね。年が明けてすぐ神社へ着くように、12月31日の深夜に家を出る人もたくさんいますよ。
ใช่ครับ คุณนารีเข้าใจถูกแล้ว เพื่อให้ได้ไปถึงศาลเจ้าทันทีในวันขึ้นปีใหม่ คนที่ออกจากบ้านกลางดึกของวันที่31ธันวาคมก็มีมากนะครับ ต่อไปเรามาลองพูดสำนวนที่น่าสนใจกันนะคะ สำนวนแรก
1月1日を元日と呼びます。1月1日を元日と呼びます。
หมายความว่า เรียกวันที่1มกราคมว่า กันจิตสึไวยากรณ์ของสำนวนนี้อยู่ในรูปคำนามหนึ่งโอคำนามสองโตโยบิมัส โดยที่คำนามที่หนึ่งจะเป็นคำนามทั่วไปที่ผู้พูดต้องการจะบอกว่าเรียกว่าอย่างไรในคำนามที่สองหรือจะพูดว่าคำนามที่สองเป็นคำนามที่ผู้พูดบอกชื่อเรียกของคำนามหนึ่งส่วนคำกริยาโยบิมัสแปลว่าเรียก เมื่อนำคำช่วยโตะวางหน้าคำกริยาโยบิมัสโตโยบิมัสก็จะแปลว่า เรียกว่า อย่างในประโยค
1月1日を元日と呼びます。1月1日を元日と呼びます。
เรียกวันที่1มกราคมว่ากันจิตสึคำนามที่1อิจิงสึซุยตจิก็คือวันที่1มกราคม ส่วนคำนามที่2คือกันจิตสึนำคำนามที่1และคำนามที่2มาใส่ในรูปคำนาม1โอคำนาม2โตโยบิมัสก็จะได้ว่า
1月1日を元日と呼びます。1月1日を元日と呼びます。
ลองดูประโยคอื่นบ้างนะคะ ถ้าจะพูดว่าเรียกการ์ดที่ส่งในวันปีใหม่ว่าเนงกาโจจะพูดว่า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
お正月に出すカードを
สำนักงานกศน.
年賀状と呼びます。
กระทรวงศึกษาธิการ
お正月に出すカードを年賀状と呼びます。
ในประโยคนี้มีคำว่าโอโชงัตสึนิคำว่าโอโชงัตสึคงจำกันได้แล้วนะคะ แปลว่าปีใหม่ ส่วนนิเป็นคำช่วยที่บ่งบอกว่าคำนามที่อยู่ข้างหน้าเป็นคำแสดงเวลา ในที่นี้คือโอโชงัตสึฟังอีกครั้งนะคะ
お正月に出すカードを年賀状と呼びます。お正月に出すカードを年賀状と呼びます。
ต่อไปถ้าจะพูดว่าฉันเรียกสมุดไดอารี่ว่าเพื่อนจะพูดว่า
私は日記を友達と呼びます。私は日記を友達と呼びます。
ถ้าจะพูดว่าแม่เรียกพี่ชายว่าไลออนจะพูดว่า
母は兄をライオンと呼びます。母は兄をライオンと呼びます。
สำนวนต่อไป
元日は始まりの日という意味です。元日は始まりの日という意味です。
แปลว่าการจิตสึหมายความว่าวันเริ่มต้น ไวยากรณ์ของสำนวนนี้อยู่ในรูปคำนามที่หนึ่งวะคำนามที่สองตัวยูอิมิเดสใช้เมื่อต้องการจะบอกความหมายของคำนามที่หนึ่งดังนั้นคำนามที่สองจะเป็นความหมายของคำนามที่หนึ่งนะคะ ส่วนอิมิแปลว่าความหมาย ตัวยูอิมิจะแปลว่าหมายความว่า ในประโยคกันจิตสึวะฮาจิมาริโนฮิโตยูอิมิเดสกันจิตสึหมายความว่าวันเริ่มต้น ประโยคนี้คำนามที่หนึ่งคือการจิตสึเป็นคำที่จะต้องบอกความหมาย ส่วนคำนามที่สองคือฮาจิมาริโนฮิเป็นคำที่บอกความหมาย แปลว่าวันเริ่มต้น การจิตสึหมายความว่าวันเริ่มต้น ก็จะพูดว่า
元日は始まりの日という意味です。元日は始まりの日という意味です。
ต่อไป ถ้าจะพูดว่าชิกิ หมายความว่าฤดูกาลสี่ฤดูจะพูดว่า
四季は4つの季節という意味です。四季は4つの季節という意味です。
ถ้าจะพูดว่าเลี้ยวงะคุหมายความว่าเรียนที่ต่างประเทศ จะพูดว่า
留学は外国で勉強するという意味です。留学は外国で勉強するという意味です。
ถ้าเราไม่รู้ความหมายของคำคำหนึ่ง เราก็จะนำคำที่ไม่ทราบความหมายนั้น มาวางที่คำนามที่หนึ่ง ส่วนคำนามที่สองนำคำว่านั่น ที่แปลว่าอะไร มาวาง แล้วอย่าลืมว่าท้ายประโยคต้องเป็นเดสกานะคะ เพราะเป็นประโยคคำถาม เช่น จะถามว่า โอโซจิ หมายความว่าอะไร จะถามว่า
大掃除は何という意味ですか？大掃除は何という意味ですか？
คราวนี้ท่านผู้ฟังก็สามารถถามความหมายจากคนญี่ปุ่นได้แล้วนะคะ ฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ 明けましておめでとうございます。
明けましておめでとうございます。
人が多いですね。みんな私たちと同じように神社へ行くんですか？
そうですよ。1月1日は1年の始まりの日ですからね。お正月の中で特に1月1日を元日と呼びます。始まりの日という意味ですね。元日の朝のことを元旦と呼びます。
神社で何をするんですか？
今年1年がいい年になるよう祈願します。だいたいまず拝殿へ行って拝礼して、その後お守りを買ったり、おみくじで今年1年の運勢を占ったりします。
ที่นี่
年が明けてから
สถานีวิทยุศึกษา
初めて神社に参拝することを
สำนักงานกศน. กระทรวงศึกษาธิการ
初詣と言うんですよね。
そうですね。ナリーさんよく知っていますね。年が明けてすぐ神社へ着くように、12月31日の深夜に家を出る人もたくさんいますよ。
บทสนทนาที่สอง นารีกับฮิโร่คุยกันเกี่ยวกับบัตรอวยพรปีใหม่ มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะคะ
カード、カード。
บัตรอวยพร
送る、送る。
มาจากคำเต็มว่า
送ります。
ส่ง
年賀状、年賀状。
บัตรอวยพรปีใหม่
もらう、もらう。
มาจากคำเต็มว่า
もらいます。
ได้รับ
年が明ける、年が明ける。
มาจากคำเต็มว่า
年が明けます。
ปีใหม่
渡す、渡す。
มาจากคำเต็มว่า
渡します。
ยื่นให้
それに、それに。
นอกจากนี้
直接、直接。
โดยตรง
あまりません、あまりません。
ไม่ค่อย
どうして、どうして。
ทำไม
友達、友達。
เพื่อน
たくさん、たくさん。
มาก
全員、全員。
ทุกคน
郵便局、郵便局。
ไปรษณีย์
ちゃんと、ちゃんと。
แน่นอน
朝、朝。
ตอนเช้า
つく、つく。
ถึง
全部、全部。
ทั้งหมด
でも、でも。
แต่
出す、出す。
มาจากคำเต็มว่า
出します。
ส่ง ฟังบทสนทนาที่สอง นารีกับฮิโร่คุยกันเกี่ยวกับบัตรอวยพรปีใหม่日本人はお正月にカードを送りますか？คนญี่ปุ่นมีการส่งบัตรอวยพรปีใหม่กันไหมคะ
送りますよ。年賀状と言います。
มีครับ เรียกว่าเนงาโจฮิโรซังはもう年賀状をもらいましたか？คุณฮิโร่ได้รับบัตรอวยพรปีใหม่แล้วหรือยังคะ
いいえ、日本では年賀状は年が明けてから渡さなければならないんですよ。それに直接渡すことはあまりありません。
ไม่ครับ ที่ญี่ปุ่นต้องยื่นบัตรอวยพรปีใหม่ให้เมื่อเข้าปีใหม่แล้ว นอกจากนี้ไม่ค่อยยื่นให้โดยตรง どうしてですか？ทำไมล่ะคะ
友達がたくさんいたら、全員に直接渡すのは大変でしょう？郵便局から送れば、ちゃんと1月1日の朝に着くんですよ。
ถ้ามีเพื่อนมาก แล้วยื่นให้โดยตรงกับทุกคนก็ลำบากสิครับ แต่ถ้าส่งทางไปรษณีย์ก็จะถึงบ้านในตอนเช้าวันที่ 1 มกราคมแน่นอนครับ เอ๊ะ全部の家にちゃんと1月1日に着くんですか？ฮะ ถึงทุกบ้านในวันที่ 1 มกราคมแน่นอนเลยเหรอคะ
はい。でも12月25日までに郵便局に出さなければなりません。
ครับ แต่ต้องส่งไปรษณีย์ก่อนวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ คราวนี้มาลองพูดสำนวนที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ สำนวนแรก
年賀状を12月25日までに郵便局に出さなければなりません。年賀状を12月25日までに郵便局に出さなければなりません。
หมายความว่าต้องส่งไปรษณีย์ก่อนวันที่ 25 ธันวาคม ตรงนี้จะเป็นการใช้คำว่า
ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ต้อง ก็คือกริยาที่จะต้องทำ
สำนักงานกศน.
ในภาษาญี่ปุ่น
กระทรวงศึกษาธิการ
เราจะนำกริยาที่จะต้องทำมาผันให้อยู่ในรูปคำกริยานะเคเรบะนาริมาเซนนะคะ โดยที่คำกริยานั้นจะต้องให้เป็นรูปปฏิเสธ นั่นก็คือ รูปใน แต่เวลาพูดก็ต้องเอาในออกก่อน แล้วค่อยวางไว้หน้าなければなりませんเช่น อิคิมัส ที่แปลว่าไป เวลาผันเป็นรูปในก็คือ อิคาไน ตัดในก่อน แล้วก็จะเหลือแค่อิกะ นำอิกะไปวางหน้าなければなりませんเป็นอิคานาเคเรบะนาริมาเซนก็จะแปลว่า ต้องไป ลองผันคำกริยากันสัก5คำต่อไปนี้นะคะโนมิมัส ดื่ม หรือกินยา ดาชิมัส ส่ง มาโมริมัส รักษา ทาเบมัส กิน เบงเกียวชิมัส เรียน อาจารย์มาสุดะจะพูดคำกริยารูปมัสก่อน ต่อจากนั้นจะผันเป็นรูปใน แล้วจึงทำรูปนะเคเรบานาริมาเซนนะคะ
飲みます。
ดื่ม หรือกินยา
飲まない。
ไม่ดื่ม หรือไม่กินยา
飲まなければなりません。
ต้องดื่ม หรือต้องกินยา
出します。
ส่ง
出さない。
ไม่ส่ง
出さなければなりません。
ต้องส่ง
守ります。
รักษา
守らない。
ไม่รักษา
守らなければなりません。
ต้องรักษา
食べます。
กิน
食べない。
ไม่กิน
食べなければなりません。
ต้องกิน
勉強します。
เรียน
勉強しない。
ไม่เรียน
勉強しなければなりません。
ต้องเรียน ผันกันได้หรือยังคะ คราวนี้มาพูดประโยคที่ยาวขึ้นกันบ้างนะคะ ถ้าจะพูดว่าต้องกินยา จะพูดว่า
薬を飲まなければなりません。薬を飲まなければなりません。
ก็จะมาจากคุซุริโอโนมิมัสซึ่งแปลว่ากินยา พอต้องการจะบอกว่าต้องกินยา ก็ต้องผันโนมิมัสให้เป็นโนมานาเคเรบานาริมาเซนจึงจะได้ตามความหมายที่ต้องการ ฟังอีกครั้งนะคะ
薬を飲まなければなりません。薬を飲まなければなりません。
ถ้าจะพูดว่าต้องส่งการบ้าน จะพูดได้ว่า
宿題を出さなければなりません。宿題を出さなければなりません。
ต่อไป จะพูดว่าต้องรักษากฎ
規則を守らなければなりません。規則を守らなければなりません。
ถ้าจะพูดว่านักเรียนต้องเรียนหนังสือ จะพูดได้ว่า
学生は勉強しなければなりません。学生は勉強しなければなりません。
ถ้าจะพูดว่าต้องส่งไปรษณีย์ก่อนวันที่ 25 ธันวาคม จะพูดว่า
年賀状を12月25日までに郵便局に出さなければなりません。年賀状を12月25日までに郵便局に出さなければなりません。
สำนวนต่อไปคือ
もう年賀状をもらいました。もう年賀状をもらいました。
หมายความว่าได้รับบัตรอวยพรปีใหม่แล้ว สำนวนนี้จะอยู่ในรูป โม คำกริยารูปอดีต โม แปลว่าแล้ว เมื่ออยู่กับคำกริยารูปอดีต หรือมาชิตะ ก็จะมีความหมายว่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว ลองผันคำกริยาเป็นรูปอดีตกันสัก5คำต่อไปนี้นะคะ โมไลมัส ได้รับ ทาเบมัส กิน 出しますส่ง 払いますจ่าย しますทำอะไรบางอย่าง อาจารย์มาสุดะจะพูดคำกริยารูป ます ก่อน ต่อจากนั้นจะผันเป็นรูปอดีตคือ ました
もらいます。
ได้รับ
ที่นี่
もらいました。
สถานีวิทยุศึกษา
ได้รับแล้ว
สำนักงานกศน.
食べます。
กระทรวงศึกษาธิการ
กิน
食べました。
กินแล้ว
出します。
ส่ง
出しました。
ส่งแล้ว
払います。
จ่าย
払いました。
จ่ายแล้ว
します。
ทำ
しました。
ทำแล้ว ผ่านกันได้หรือยังคะ คราวนี้ลองมาพูดเป็นประโยคกันบ้าง ถ้าจะพูดว่าได้รับบัตรอวยพรปีใหม่แล้ว จะพูดว่า
もう年賀状をもらいました。もう年賀状をもらいました。
กินข้าวแล้ว
もうご飯を食べました。もうご飯を食べました。
ส่งจดหมายแล้ว จดหมายภาษาญี่ปุ่นคือเทงามิ
もう手紙を出しました。もう手紙を出しました。
และจ่ายเงินแล้ว
もうお金を払いました。もうお金を払いました。
ฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ日本人はお正月にカードを送りますか？
送りますよ。年賀状と言います。
ヒロさんはもう年賀状をもらいましたか？
いいえ、日本では年賀状は年が明けてから渡さなければならないんですよ。それに直接渡すことはあまりありません。
どうしてですか？
友達がたくさんいたら全員に直接渡すのは大変でしょう？郵便局から送ればちゃんと1月1日の朝に着くんですよ。
え？全部の家にちゃんと1月1日に着くんですか？
はい。でも12月25日までに郵便局に出さなければなりません。
อิคิวฝากบอก บัตรอวยพรปีใหม่นั้น ชาวญี่ปุ่นมักเขียนโดยแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนแรก สวัสดีปีใหม่ เขียนได้หลายแบบคือ
明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。
หรือ
金賀新年。金賀新年。
หรือ
賀正。
賀正。
หรือ
迎春。迎春。
ส่วนที่สองอาจเขียนเพื่อแสดงความขอบคุณ อวยพรให้มีสุขภาพดี หรือแสดงความเป็นมิตร
昨年は大変お世話になり、ありがとうございました。昨年は大変お世話になり、ありがとうございました。
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในช่วงปีที่ผ่านมา
ご家族の皆様のご健康とご多幸をお祈り申し上げます。ご家族の皆様のご健康とご多幸をお祈り申し上げます。
ขอให้ทุกๆคนในครอบครัวของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุข
今年もどうぞよろしくお願いいたします。今年もどうぞよろしくお願いいたします。
หวังว่าคงได้รับความช่วยเหลือจากคุณต่อไปอีกในปีใหม่นี้ ส่วนที่3เป็นตัวเลขของปีใหม่นั้นๆ และต่อด้วยคำว่า กันตัน ซึ่งแปลว่าวันที่1มกราคม วันนี้ดิฉัน ปานเสกอาทรธุระสุข และอาจารย์ฮิโรซึกุ มาสุดะ พร้อมกับรายการ ชื่นชมวัฒนธรรม ดื่มด่ำกับประเพณีญี่ปุ่น ชุด วันสำคัญในรอบปี ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
さようなら。
さようなら。
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์